สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่กันกับเกม AlchemyStars นะครับผมซึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายเป็นโหมดที่เข้ามาใหม่นะครับผมใน patch ล่าสุดนี้นะครับ แต่เข้ามาตรงสำรวจนะครับนี่นะครับโหมดนี้ชื่อว่าคัมภีร์มหันตภัยนะครับ ซึ่งโหมดนี้เนี่ยเข้ามาประมาณหนึ่งอาทิตย์ที่แล้วนะครับแต่เหตุผลที่ผมเพิ่งมาทำคลิปเพราะว่าผมอยากจะรีวิวของรางวัลที่ได้จากโหมดนี้ด้วยเพราะว่ามันเป็นการเก็บคะแนนนะครับผมภายในหนึ่งอาทิตย์เมื่อเราทำคะแนนสูงสุดได้แต่ละอาทิตย์แล้วเนี่ยมันก็จะให้ของรางวัลตามยอดนั้นๆนะครับเราสามารถแตะเข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับบริเวณนี้นะครับผม เมื่อแตะเข้ามาเนี่ยมันก็จะบอกอยู่นะครับว่าถ้าเราทำคะแนนสูงสุดได้เท่าไหร่เราจะได้ของรางวัลเท่าไหร่นะครับรีทุกอาทิตย์นะครับผมทุกวันพฤหัสนะครับ วิธีเล่นโหมดนี้เนี่ยก็จะเป็นการจัดทีมลงไปตีบอสนะครับซึ่งบอสแต่ละสัปดาห์ที่มันเข้ามาเนี่ยมันจะเปลี่ยนธาตุเปลี่ยนบอสไปเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นบอสธาตุสายฟ้านะครับแล้วก็อาทิตย์นี้มันจะเป็นบอสธาตุน้ำแข็งนะครับซึ่งถ้าเราเอาทีมที่ชนะธาตุลงไปตีเนี่ยมันจะบวกโบนัสธาตุนะครับผมนี่มันจะบอกขึ้นทางด้านซ้ายนะครับ โบนัสชนะทางธาตุอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาธาตุที่ชนะทางไปตีเนี่ยมันจะแรงมากๆนะครับอย่างเช่นอาทิตย์นี้มันเป็นบอสธาตุน้ำแข็งใช่ไหมถ้าเราเอาธาตุสายฟ้ามาตีเนี่ยมันก็จะทำ damage ได้สูงมากๆนะครับแต่ว่าทีมสายฟ้าของผมยังปั้นไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะครับที่ผมปั้นเยอะๆก็จะเป็นธาตุน้ำแข็งเนาะวิธีการรวมคะแนนของแต่ละสัปดาห์ก็คือเราสามารถจัดทีมลงได้ทั้งหมดสี่ทีมแล้วก็เอาผลคะแนนของแต่ละทีมเนี่ย มารวมกันนะครับอย่างเช่นผมลองลงไปหนึ่งรอบแล้วนะครับผมทำคะแนนรวมได้หนึ่งล้านหกแสนนะครับซึ่งเมื่อมาดูในตารางคะแนนแล้วเนี่ยผมจะอยู่ที่ rank แพลตินัมเจิดจรัสนะครับซึ่งจะได้ของรางวัลอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะครับแล้วก็กล่องอีกเก้ากล่องนะครับ ส่วนวิธีการจัดทีมเราก็แตะเลยครับแตะท้าทายเข้าไปนะครับมันก็จะให้เราใส่ทีมทีมแรกนะครับ ผมก็จัดเสร็จแล้วนะครับทีมแรกผมก็จะจัดธาตุน้ำแข็งของผมไปนะครับเป็นทีมที่ผมปั้นไว้เยอะสูงสุดแล้วนะครับผม เมื่อเข้ามานะครับมันก็จะเป็นลักษณะ feel สนามแบบนี้สิ่งที่เราควรจำไว้อย่างหนึ่งก็คือพื้นสนามนะครับมันจะตายตัวเลยนะมันไม่สุ่มนะครับก็คือไม่ว่าเราจะเข้ามากี่รอบไม่ว่าจะเอาทีมไหนเข้ามานะครับพื้นมันก็จะเป็นแบบนี้ตลอดเลยทุกรอบนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็สามารถจำพื้นสนามแล้วก็ไปจัดทีมให้มันเหมาะสมได้นะครับผม
肩がくっついちゃう。いやー、君らってほんとバカだにゃ。
力を深淵に沈むがいい。
นี่เราก็ทำการโจมตีไปนะครับผม
指令、評価よ。手伝うわ。
聖水放出。
ここまでにゃ。
敵を貫け。お役に立てばいいけど。準備 オーケー。力を入れないで。深淵に沈むがいいわ。敵を貫け。手伝うわ。
終わったら休む。急に眠くなっちゃった。もうまぶたがくっついちゃう。いや、君らってほんとバカだにゃ。
いちいち聞かないで。凍えるような空の下で評価は咲き誇る。
潜水ミサイル大放出。
敵を貫け。手伝うわ。
ここまでにゃ。
指令、評価よ。お役に立てばいいけど。
終わったら休む。
敵を貫け。手伝うわ。準備 オーケー。力を入れないで。深淵に沈むがいいわ。敵を貫け。お役に立てばいいけど。
終わったら休む。急に眠くなっちゃった。もうまぶたがくっついちゃう。いや、君らってほんとバカだにゃ。
指令、評価よ。当然の結果ね。私たちには敗戦の伝統などないから。
นี่นะครับเมื่อเราตีทีมที่หนึ่งเสร็จเนี่ยเราก็แตะมาทีมที่สองแล้วก็แตะท้าทายเข้ามานะครับ แล้วก็จัดตัวละครใส่ซึ่งตัวละครที่เราจัดใส่ในทีมที่สองเนี่ยมันจะไม่สามารถซ้ำกับทีมที่หนึ่งได้หรือก็คือว่าเราต้องมีทีมทั้งหมดสี่ทีมหรือว่าสิบหกตัวละครนะครับที่เราปั้นขึ้นมาเนาะซึ่งเกมนี้มันบังคับให้เราเล่นทุกธาตุอยู่แล้วนะครับเพื่อการปลดล็อกโอซิลนะครับผม เมื่อเราจัดเสร็จก็กดท้าทายต่อสู้ได้เหมือนรอบแรกเลยนะครับผมซึ่งไม่เสียอะไรในการลงและเราสามารถลงเก็บคะแนนเพื่อทำคะแนนสูงสุดของเราได้เรื่อยๆเลยนะครับสมมติว่าทีมแรกเราทำได้ ห้าแสน อย่างเงี้ยเราทำได้ทีมที่สอง สี่แสน ทีมที่สาม สามแสน แล้วก็ทีมที่สี่ สองแสน อย่างเงี้ยมันก็จะนำคะแนนมารวมกันทั้งหมดทั้งสี่ทีมนะครับแล้วก็จะมารวมตรง damage สูงสุดตรงนี้นะครับเพื่อไปรวม rank ในนี้นะครับแล้วเราก็จะได้ของรางวัลตามนี้ในทุกๆของวันพฤหัสนะครับผมหรือว่าดูเวลาทางด้านบนซ้ายนะครับว่าอีกกี่วันมันจะทำการรีสรุปคะแนนแล้วก็ให้ของรางวัลเรามานะครับทีนี้มาดูทางด้านของรางวัลที่ได้มานะครับก็อยู่ในคลังนะครับผม ซึ่งจากกล่องนี้เนี่ยมันจะมีข้อมูลนะครับบอกว่าจะได้วัสดุอัปเกรดชนิดต่างๆหรือว่ามีโอกาสเล็กน้อยนะครับที่จะได้ Star Flare หรือว่าเม็ดเปิดกาชานั่นเองนะครับทีนี้เราก็มาลองเปิดกันนะครับว่าเก้ากล่องเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับผมเห็นไหมมีโอกาสที่จะได้ Star Flare นะครับก็คือได้เม็ดเปิดกาชาด้วยนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับโหมดใหม่ที่เข้ามานะครับผมเป็นโหมดเก็บคะแนนแล้วก็ให้ของรางวัลตามคะแนนนะครับซึ่งของรางวัลถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะครับผมยังไงถ้าใครชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับส่วนใครที่อยากเล่นด้วยกันก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับแล้วก็ add เพื่อนผมมาได้นะครับเลขอยู่ดีกับผมก็ตามนี้เลยนะครับผมนี่ add มาสามารถยืมตัวละครที่ผมเอาขึ้นตรงนี้เนี่ยเอาไปช่วยทีมได้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผมขอบคุณที่รับชมครับบ๊ายบายครับ